สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาสรุปในแนวทาง ในชุดสองตัวบนล่างแล้วก็สามตัวบน ประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็อ่ะท่านผู้ชมในงวดที่ผ่านมาในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกา ก็ ชุดสรุปตรงนี้ท่านผู้ชม เราจะแยกให้เป็นชุดสองตัวบนล่างแต่ในงวดนี้เราจะสรุปให้ รวมกันเลยจะเป็นทั้งสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่างแต่เราก็จะเน้นให้ว่า ในคู่ไหนที่จะมีโอกาสมาได้ในชุดสองตัวบนหรือสองตัวล่างประมาณนี้ ก็ในงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม บนเราให้เด่นไปที่สามกับสอง เน้นไปที่สาม หนึ่ง สาม สอง แปด สาม สอง หนึ่ง แปด สอง แล้วก็ตัวรอง ตัวรองติดอยู่สองคู่นี้ ปรากฏว่าสาม สองของเราเข้าที่ชุดสองตัวล่าง ผลรางวัลออกที่ ศูนย์ สี่ สี่แล้วก็สาม สอง สาม สองตรงนี้ เข้าชุดที่สองตัวล่างซึ่งเน้นให้ที่สองตัวบน ส่วนสองตัวล่างที่เน้นไปแปด สอง แปด สาม แปด หนึ่งก็ ไม่เข้าเนาะ เด่น ในสูตรเดิมเป็นแปด เจ็ด ศูนย์ สูตรนี้ก็หลุดดังนั้นเดี๋ยวเรามีสูตรใหม่ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดนี้จะเป็นชุดเด่นล่าง แล้วก็ในตรงนี้ท่านผู้ชม ชุดสี่ตัวนี้ที่ หนึ่ง สอง สาม แปดที่เราเน้นไว้ จะเป็นชุดที่มาจากชุดสองตัวบนล่างในชุดนี้ ที่ มีโอกาสเข้าสูงมากอ๋อดังนั้นก็ เข้าที่สาม สอง ในชุดสองตัวล่าง ในชุดนี้ อ่ะ ในงวดนี้เดี๋ยวเราก็มาตามต่อกัน ในชุดสรุปสองตัว บนล่างในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกา อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปรับชมในชุดสรุปท่านผู้ชม มาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดนึง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่ะท่านผู้ชม เราจะพาท่านผู้ชมมาดูใน ชุดเด่นบนล่างกันก่อน เด่นบนยังเป็นสูตรเดิมเนาะ เด่นบน งวดนี้ เด่นบนสี่ตัว มาหนึ่งหรือสองหรือสามในชุดสามตัวบน งวดที่แล้ว ให้สอง สาม สี่ ห้า ปรากฏว่าผลรางวัลออก ห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่ เลขสี่ เข้าที่หลักสิบแล้วก็หลักหน่วยบน ก็เข้ามาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม งวด งวดนี้ ก็จะได้ที่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ อ่า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ งวดนี้ จะเขียนไว้เป็น สีแดงดีกว่า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ส่วนเด่นล่าง เด่นล่างจะเป็นสูตรใหม่ ที่จะลงให้แต่ว่าเป็นสูตรเดิมที่ยังไม่เคยลงให้เหมือนกัน นี่จะเป็นโพยเล็กๆ เด่นล่างเข้ามาแล้วทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง งวดหลุดไปหนึ่งงวด หลุดในงวดนี้ งวดนี้ทำแล้วได้ แปด เจ็ด หก เด่นล่าง งวดนี้ ทำได้ แปด เจ็ด หก อ่ะเด่นล่างสามตัว อ่ะต่อไปท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ จะเป็นชุด เอ หนึ่ง ถึง เอ หก ที่เราได้ลงให้ท่านผู้ชม ได้ดู กันก่อนหน้านี้ ก็ในสูตร เอ หนึ่ง จะเป็นชุดสองตัวล่างตรงๆ สูตร เอ สอง เอ สาม เอ สี่ จะเป็นชุดสองตัวบนล่าง เอ ห้า จะเป็นสองตัวบนตรงๆ แล้วก็ เอ หก จะเป็นชุดสองตัว บนล่าง แล้วก็ทั้งหมด เอ่อ เอ หนึ่ง ถึง เอ หก สูตรที่เราจะเน้นให้ในวันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ เอ หก แล้วก็ เอ สาม เอ สี่ ประมาณนี้ เอ หก จะเป็นสูตรสองตัวล่างที่เป็นสูตรที่เข้าในงวดที่แล้วที่เข้าสามสองแล้วก็สูตร เอ สาม กับ เอ สี่ จะเป็นสูตรสองตัวบนล่างที่อ่า ก็เข้ามาเยอะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้ลงให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันแต่ว่าเราก็ใช้ในสูตรนี้ในการเทียบชนมาหลายๆงวดเนาะดังนั้นในงวดนี้เราก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน มาดูการวิเคราะห์ในสูตร เอ หนึ่ง กันก่อนท่านผู้ชม เอ หนึ่ง จะเป็นชุดสองตัวล่างตรงๆ ก็จะมีตั้งแต่ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็ ถ้าจะชนเด่นล่างในงวดนี้ ก็คือเลขแปด ติดเลขแปด ก็จะเป็นแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ถ้าในชุดสองตัวล่างตรงๆไม่มาในชุดแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ก็จะเป็นแปด แปดอะไรล่ะ ยังไม่รู้เนาะเพราะว่า เราก็ ต้องรอผลรางวัลที่จะออกในงวดนี้ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณแล้วก็การคิดวิเคราะห์แล้วก็เป็นการคาดเดา ดูก่อน อ่ะก็ เด่นในงวดนี้เด่นบน สองตัวล่าง ถ้าจะเป็นแปด ที่ไม่ใช่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม ก็จะเป็น ในชุด อ่ะถ้าไม่ใช่เดี๋ยวนะถ้าติดแปดจะวงแปดไว้ก่อน แปด อ่ะก็จะมีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดศูนย์ หกแปด เจ็ดแปด แปดแปด แปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคู่ อันนี้จะเป็นในชุดสองตัวล่าง คู่นี้จะเป็นคู่เน้นล่างเนาะ แล้วก็ในงวดนี้คาดว่าเลขแปด น่าจะมาที่หลักสิบล่าง แล้วก็จะ เน้นให้ไปที่ สองคู่นี้เป็นแปดเจ็ด แปดเก้า ส่วนตัวรองท่านผู้ชมให้ไปอีกตัวหนึ่ง ตัวรองจะไม่ติดแปดเนาะก็จะเป็นติดเลขเจ็ดกับเลขเก้า จะเป็นคู่นี้ เพราะว่าอยู่ในชุด เอ สาม จะเป็นชุดเจ็ดเก้า ซึ่งในชุดนี้ก็มีโอกาสมาในชุดสองตัวล่างได้เหมือนกัน อ่ะ ในงวดนี้เน้นล่างไปสามคู่ เน้นไปที่แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า แล้วก็คิดว่าแปดน่าจะมาหลักสิบล่าง ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรอง รองจะเป็น แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม จะติดในชุดสองตัวล่างตรงๆ สามคู่นี้ นะอันนี้ก็จะ เป็นในชุด สองตัวล่าง ตอนแรกจะไม่ได้แยกให้เนาะ นี้จะเป็นบน บนในวันนี้เราจะให้เด่นไปที่ เลขศูนย์กับเลขสี่ เหมือนเดิม ของสูตรนี้ แล้วก็จะชนไปที่เลขศูนย์ ในชุดเด่นบน ชุดนี้ เน้นไปที่เลขศูนย์ แล้วก็ถ้าจะชุดเน้นในงวดนี้ก็จะเป็นชุด ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์ สี่ห้า สี่หนึ่ง สี่สี่ ลองก็เป็นห้าหนึ่ง อันนี้จะเป็นชุดของ เอ หก แล้วก็ เอ หก ที่จะไปชนกับชุด เอ ห้า เป็นชุดสองตัวบนตรงๆ ก็จะมี สี่ศูนย์ อยู่คู่เดียวท่านผู้ชม สี่ศูนย์ แล้วก็ A เอ สอง เอ สาม เอ สี่ มีชน เอ สอง ที่ ศูนย์สี่ ตรงนี้ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ อ่ะ เน้นไปที่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ก็ติดเนาะท่านผู้ชม ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ใน เอ สี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สี่ห้า มีไหม ไม่มี อ่ะ ก็จะมี ห้าศูนย์ อีกคู่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ตัวรอง สี่หนึ่ง มีไหม สี่หนึ่ง ก็มี สี่หนึ่ง ติดอยู่คู่ เอ สอง กับ เอ สี่ เหมือนกัน นี่ เอ สอง เอ สี่ เน้นไปสี่คู่ เน้นสุดก็จะเป็นคู่นี้ท่านผู้ชม สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ลองก็จะเป็น อ่ะ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า คู่อื่นที่ไม่ได้เน้นก็มีโอกาสเข้าเหมือนกัน อันนี้จะเป็นชุด เอ หก ที่ ชุดนี้จะเป็นชุดเน้นบนแต่ก็มีโอกาสที่จะมาล่างได้เหมือนกันในชุดนี้ ชุดนี้เหมือนกันท่านผู้ชม เน้นล่างแต่ก็มีโอกาสมา ในชุดสองตัวบนได้เหมือนกัน อ่ะ นี้จะแยกให้เป็นเน้นบนเน้นล่างแต่ใน ในสองชุดนี้ อย่างไรก็ตามก็มีโอกาสที่จะมาในชุดสองตัวบนหรือสองตัวล่างก็ได้เนาะ อ่ะต่อมาท่านผู้ชมมาดูในชุดสามตัวบน สามตัวบนเราจะให้ไปที่ ชุด เอ หก ตรงนี้ สิบหกคู่บน ก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งสี่ห้า อ่ะอันนี้จะเป็นชุด เอ่อสิบหกคู่บนจะเป็นชุดสามตัวบน เน้นให้ในงวดนี้ เน้นไปที่ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์สี่สี่ ศูนย์สี่ห้า สามคู่นี้อ่ะท่านผู้ชมเน้นไปที่สามคู่นี้พอ ในชุดสามตัวบน ศูนย์สี่สี่น่าจะเป็นคู่เดิมของงวดที่แล้ว เหมือนเดิมท่านผู้ชมสี่ตัว ที่จะมีโอกาสมาได้บนล่างในงวดนี้ก็จะมีตั้งแต่ ได้เขียนไว้ตรงนี้ ศูนย์หนึ่ง สี่ห้าชุดนี้จะเป็นชุด ที่จะมาได้ ไม่ว่าจะเป็นสองตัวบน สองตัวล่างหรือสามตัวบนก็ได้ คือชุดนี้ท่านผู้ชม เน้นให้ในชุดนี้ ก็จะเป็นชุดใน เอ หก ก็คือชุดนี้แหละท่านผู้ชม แล้วก็ อย่างที่บอกเนาะ อ่ะ เน้นบน เน้นในชุดนี้ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็กลับด้วย เน้นล่าง เน้นไปที่ แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดเก้า ส่วนตัวรองก็มี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แล้วก็สองชุดนี้มีโอกาสมาได้ไม่ว่าจะเป็นในสองตัวบนหรือสองตัวล่างก็ได้ สามตัวบนจะเป็นสิบหกชุดตรงนี้เน้นให้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ สี่ สี่ แล้วก็ สี่ตัวบนล่าง ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า บนในงวดนี้เน้นไปที่เลขศูนย์ล่างเน้นไปที่เลขแปดแล้วก็คาดว่าแปดน่าจะมาที่หลักสิบล่าง อ่ะก็ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย อาจจะต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งเนาะอ่ะ สำหรับในงวดนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ